Sira Studio โอ้ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิด
กลับมาอยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Jujutsu Shinanigan นะ ซึ่ง
Okay.
map นี้เห็นว่าคนเล่นเยอะมาก แล้วก็เป็นเกมเป็น map ที่ค่อนข้างดังเลยทีเดียว ซึ่งแบบนี้ก็เป็นแนว Strongest Battleground นะ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มากับเพื่อนผมเพราะว่า เพื่อนผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ อันนี้ผมก็มาเล่นเซิร์ฟรวมเลยเป็นเซิร์ฟดีนะผมก็ไปลองใช้ skill ของแต่ละตัวมาละผมก็ว่าค่อนข้างใช้ได้ แต่ผมอาจจะไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น ก็ก่อนที่จะเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งในการแจ้งเตือนให้กับช่องเราด้วยนะครับไปคือตัวละครที่ผมใช้อยู่ก็เป็นโคโดนะในจูจูสึไคเซ็นนั่นแหละซึ่งตัวนี้ก็ตัวที่หลายๆคนรู้จักเลยแหละต้องหาเรื่องคนก่อนหาเรื่องคนละมาดิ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 โอ้ยโอ้ยอันนี้ผมก็โอ้ยเกมแหลกมากรู้สึกว่าเกมมันแหลกนิดนึงนะครับ โอ้โดนลุมเฮ้ยไม่ใช่โดนลุมดิโดนกระเทิบโอ้โอ้โอ้โดน หายเลยลืมไปว่ามันมีตัวที่ตกที่นึงเอาแบบตายเลยไปกินซะโอ้โดนละโดนละโดนละโดนทนายโดนทนายโอ้โดนทนายสลับตัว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 สลับสลับสลับเลยยูตะยูตะโอ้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 ยโอ้โหโหเพื่อนโหเพื่อนโคตรโหดโอ้โหเอาอ่ะตัวสลายเลย เล่นตัวนี้ดีกว่าโกโจถ่ายรูปถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปเหรอเอาสิเอาสิเอาสิ Sound of Geo อะไรเนี่ยไปกินซะ เออเอาไปกินเอาไปกินเจอโทโดเท่าไหร่ เจอโทโดหน่อย เจอโทโดซะหน่อยโอ้ โอ้โหเอาว่ะ เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิ โอ้โห ดูก่อนละ เออ เต็มเต็ม ไม่โดนไม่โดนโอ้เกมกระตุกว้า โห อาจจะกระตุกหน่อยนะครับ โอ้โหโดนละไม่น่าเลยเรา เข้าไปใกล้ก่อน โดนโดนโดนไปสิโดนไปสิ เอ้ยโดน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 ตาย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  เกือบตาย มีคนผ่านเรื่องว่ะ ออกไปก่อนเลยอ๋อ ตาย เอ้ยทำไมไม่ตบมือ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ้าวโดนลูกหลง โอ้มีคนล้านอ่ะ คนล้านเหรอ เอาไปกิน โอ้ย ไม่เอาสตันเลยอะ อ๋อเอ้ยอะไรเนี่ย เอาล้มล้มล้มเอาโหโดนขัด skill หมดเลย เกมแหลกมากเกมแหลกมากเอ้ยทำไมป้องกันแล้วน่ะ โอ้โหติดติดติดพื้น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  เอ้ยเดี๋ยวต่อยโดนด้วยนะ
My brother ไปมาได้โอ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตายตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เท่ ตายแบบ กระเด็นชนกำแพง <coughs> ที่ตายอย่างเท่เลย เออ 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 เออเอาสิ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 เอาโดนโดนเขาสวนละโดนเขาสวนละ เออเออล้มล้มเออล้มอีก โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
เอา ไม่ได้ เออเออเกือบตาย เออเอาดิเอาดิเอาดิ เออโดนทุบตาย เดี๋ยวไปใช้ตัว นี้ดีกว่า นี่เมกุมิโอ้โห skill black hole skill black hole เกือบตาย โอ้ยูตะ ยูตะโอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ยยูตะ บู ตอยด้วย เปียว กบ เก็บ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อเดี๋ยวมีคนมาหาเรื่องเฉย อะไรนะแค้นยังไม่หายเลยแค้นยังไม่หายแค้นยังไม่หายเลยเฮ้ยแค้นยังไม่หายเลย ไม่โดนด้วยนะ อะไรยังแค้นไม่หายเลยแค้นไม่หายเหรอ อะไรอ่ะ Wait อะไร wait อะไร อะไร I will be back I will be back เหรอต่อยไปทีนึง I will be back ก็ได้ อะไรวินล็อกเกอร์ เออ ซูคุนะซูคุนะเหรอ เฮ้ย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  โอ้เมื่อกี้เหมือนซูคุนะจะกลางอาณาเขตแต่ว่าโดนขัดก่อนนะ เพราะฉันจะกลับมาไปไหนแน่เลย เนี่ยเราสามารถหยิบของ แล้วก็ปาใส่คนอื่นได้ แบบนี้ เออโอ้ยเกม มาแล้วมาแล้วมาแล้วของจริงมาแล้วของจริงมาแล้วเหรอของจริงมาแล้วเหรอ นี่ เออใครละใครละใครละโอ้ โอ้โดนละโดนละโดนละเออเออ หมาหายเลย โอ้คือโอ้โอ้นี่ก็ขาดทุก skill เลย โอ้ยใครมาใครเนี่ยใครเนี่ยมาผิดมาผิดแล้ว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  เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มาดิมาดิมาดิ อ๋อเออ อะไรอะไรอะไรเปิดโปร เออเอายักษ์ไปโอ้โหไม่ใช่ช้างดิ เกรซซีเพนเกรซซีเพนจับทุ่มพื้นจับทุ่มพื้นจับกินพื้นจับกินพื้นจับกินพื้นโอ้โหกระเด็นมาโคตรไกล โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โทโดโทโด โทโด โทโดโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออเหยียบซะเลย เกิดมาโหรถเออเอาโดนขัดอีกโอ้ย ใครมันขาดใครมันขาดหรือใครมันขาดใครมันขาดหรือใครมันขาดใครมันขาด โอ้ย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 นอนเลย ตัวอะไรดีอะไรเนี่ย defense อ๋อ นายนี่เอง ตัวนี้ก็คือยูตะ ใช้ได้ยังอ๋อต้องเติม คืออะไรวะน่ะสตาร์เลด หรือ ไปกลางแล้วเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น ออก โอ้ยอะไรเนี่ย เออเคาน์เตอร์ไปดิเคาน์เตอร์ไปดิเคาน์เตอร์ไปดิเออ อ๋อโอ้เกมกระตุก เออเตะยอดหน้าไปดิเออเออเยี่ยม ทำเพื่ออะไรวันนี้อ่ะเหรอ โดนอย่างหนักกับตอนนั้นเออ ไปโอ้โห บีมโดนบีมเต็มๆเลย เกมโคตรแหลกกันไปอ่ะ เอาไปเอาไป ใช้โคโจน่ะ เอ้ย น่ะ เลยเคาน์เตอร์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 กดเคาน์เตอร์รัวๆกด skill 3รัวๆ โอ้ยโอ้ยทำไมมันบิดเนี่ย โอ้ยโดนเตะซ้ำอีก โอ้ยอะไรเนี่ยฮึฮึฮึ เดี๋ยว โอ้ย skill 2ใช้ไม่ได้เงี้ย เออ <coughs> เออสวยโดนไปดิ เอ้ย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  โดนตายตายตาย เออซ้ำศพอีกโอ้โหซ้ำศพอีก นี่สุคุนะใช่ไหม ใช่สุคุนะจริงด้วย แต่ร่างนี้เป็นยูจิอยู่ ร่างนี้คงเป็นเยอะยูจิอยู่ อ้าวปอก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  อ้าว ต่อยคน ต่อยมีคนต่อยมีคน อ๋อเมื่อกี้แบบ อ๋อนี่คือเมื่อกี้คือท่าอ๋อไอ้นี่เคาน์เตอร์เมื่อกี้เคาน์เตอร์ เมื่อกี้กระตุกหนักมาก เออ ตก แตกไปสิ ปาดหน้า ปาไม่โดน เออปาไม่โดนอีก เออปา เอาโดนผิดคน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  เอาโดนผิดคนโดนผิดคนเออโดนผิดคนเออโดนผิดคนเออเออเออ นี่มั่วละนี่มั่วละนี่มั่วละ อัดกำแพงอัดกำแพงเลย โอ้โหอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรอะไรอะไรเออใจเย็นใจเย็น จะมีเรื่องกันเหรอมีเรื่องกันเหรอ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหปล่อยกลางอากาศ มาดิมาดิมาต่อมาต่อมาต่อ เอ้ยเอ้ยป้องกันได้เหรอ เอาละ โอ้ โดนขัดก็ โดนขัดก็โดนขัดก็โอ้โดนต่อย เข้ามาอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีกเข้ามาเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม โดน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 ไม่ดีโดนไม่ดี เอา เรียบร้อยเข้ามาในอาณาเขตเรียบร้อยตาย ฟูเกอร้อยโดนตาย ควันขาวแล้วเชียว อย่างเท่แต่ฆ่าได้แค่คนเดียว โอ้ คนเดียวโอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อเมื่อกี้ท่าพุ่งเมื่อกี้ท่าพุ่งลัชโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรไอ้ Black Panther ไอ้ Black Panther อะไรเนี่ย โอ้โห Black Panther โอ้โหอะไรเนี่ยยังไม่ทำเลยเลย แค้นเฉย ตัวอะไรดี perfection perfection เอ้ยตัวนี้ว่ะโทโดโทโด โทโดได้สนุกอยู่ ป่าใส่หน้าเลย เอาสิเอาสิเอาสิเขาเรียกว่าเหลี่ยมโอ้ยโดนเตะหน้าอีก โอ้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 มันใช้อย่างนี้นี่เอง skill 3ต้องกดอันนี้ด้วยไอ้ดาวฟุ้งฟิ้งด้วย เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ รู้ combo ตัวนี้แหละรู้ combo โทดูแล้ว อะไรอะไรเพื่อนจะลากออกข้างนอกเหรอ ลากออกข้างนอกเหรอ เออโหเลือดครึ่งหลอดเลย
แล้วคลิกเข้าไปเนื้อหาที่เธอจะสุขใจ
โอ้ย โอ้โหโอ้โหโดนลุมแล้ว โอ้โหจบคลิปดีกว่าวันนี้ต้องพอไว้เนี่ยครับเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย โดนลุมไว้
สตูดิโอความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี ร้องยินดี